สวัสดีครับเที่ยงวันทันแทนกลับมาอีกแล้วครับเป็นประจำทุกเที่ยงทุกวันนะครับวิเคราะห์วิจารณ์ทุกศึกนะครับเมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างครับให้ไป4ตัวนะครับชนะ3เสมอ1นะครับน่าจะบวกกันทั่วหน้ากันเลยนะครับพี่น้องวันนี้นะครับวันที่4กุมภาพันธ์นะครับวันอาทิตย์นะครับศึกมวยไทย7สีนะครับไม่ต้องเสียเวลาครับมาวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่1กันเลยดีกว่าครับคู่ที่1นะครับเพิงพลันชัยนะครับเจอกับเพชรนิยม FA Group นะครับน้ำหนัก115ปอนด์นะครับ เพิงพลันชัยอายุ18ปีสูง163เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมอยู่ที่พลันชัยจังหวัดนครศรีธรรมราชครับน้ำหนักไปปล่อย57กิโลเมื่อเช้านี้มาชั่ง 115.2 ลดไป 0.2 ครับ เป็นมวยประเภทมวยขวาครับเข่าในเหนียวแน่นครับมีลูกตื้อหัวใจเกินร้อยครับแข็งแรงครับปลายๆนี่หัวใจดีมากครับแรงไม่มีตกครับ3ฟอร์มหลังล่าสุดครับชนะคะแนนจรวดชนะคะแนนเด่นภูผาโชติบางแสนไฟล่าสุดครับชนะคะแนนเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ ส่วนเจ้าเพชรนิยม FA Group ครับอายุ 27 ปีสูง 170 เป็นคนจังหวัดหนองบัวลำพู ซ้อมอยู่ที่ FA Group ครับน้ำหนักไปปล่อย 55 กิโลเมื่อเช้านี้มาชั่ง 115.2 ลดไป 0.2 เหมือนกันครับเป็นมวยประเภทมวยฝีมือดักเสียบดักแทงครับเก๋าแล้วครับแข็งแรงครับมีหมัดมีศอกรุนแรงครับเก๋าเกมครับต่อยมานานแล้วครับคนนี้3ฟอร์มหลังล่าสุดนะครับชนะคะแนนเทียนงามแพ้คะแนนเทียนงามไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนซุปเจ๋งสอลุ่งศักดิ์คู่นี้นะครับผมชอบทางด้านเพิงพลันชัยนะครับวัดหัวจิตหัวใจดีกว่านะครับความแข็งแรงความสดนะครับผมชอบไปทางด้านเพิงพลันชัยครับมาต่อกันที่คู่ที่2ของรายการครับอำนวยเดชบวันทวีนะครับเจอกับมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์พิกัด117ปอนด์ครับอำนวยเดชบวันทวีอายุ28ปีสูง161ซ้อมอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับบวันทวีครับน้ำหนักไปปล่อย58กิโลครับเมื่อเช้านี้มาชั่ง 117.0 พอดีเป๊ะครับ เป็นมวยขวาครับเขาในเหนียวแน่นครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงครับมีลูกบู๊ดุดันครับ2ฟอร์มหลังล่าสุดครับแพ้คะแนนวันชัยน้อยแพ้คะแนนวันพิเศษสเดชพันธ์ส่วนทางด้านเจ้ามหาหินนะครับอายุ 25 ปีสูง 163 เป็นคนจังหวัดยโสธรนะครับซ้อมอยู่ที่เพชรเกตเพชรนะครับ น้ำหนักไปปล่อย 59 กิโลครับเมื่อเช้านี้มาชั่ง 118.2 ลดไป 1.2 ครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับอาวุธหนักแรงครับ3ฟอร์มหลังล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรสังวานแพ้คะแนนทศกัณฐ์แพ้คะแนนทหารเอก คู่นี้นะครับผมชอบไปทางด้านอำนวยเดชววันทวีครับแต่แซงเบียดเสียดสีไปดีกว่าครับชอบไปทางด้านอำนวยเดชววันทวีครับต่อกันคู่ที่3ของรายการครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีเจอกับสุดหล่อสอโต้งปาจีนพิกัด116ปอนด์นะครับเจ้าทศกัณฐ์ช้างนครศรีอายุ 23 ปีสูง 165 เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมอยู่ที่สภูมิพัฒน์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับน้ำหนักไปปล่อย57กิโลเมื่อเช้านี้มาชั่ง116ปอนด์พอดีเป๊ะครับเป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องครับมีลูกตีนซ้ายหน้าแรงๆครับมีลูกบู๊ดุดันครับ3ฟอร์มหลังล่าสุดครับชนะคะแนนมหาหินแพ้นอกยก3เกาะเต่าไฟล่าสุดครับแพ้คะแนนเพชรนิพนธ์นะครับส่วนทางด้านเจ้าสุดหล่อนะครับอายุ 21 ปีสูง 175 เป็นคนจังหวัดอุบลซ้อมอยู่ที่สจารุวรรณสวัสดิ์ศรีสะเกษครับน้ำหนักไปปล่อย 51 กิโลเมื่อเช้านี้ก็มาชั่ง 116 พอดีเป๊ะครับ เป็นมวยประเภทมวยเข่าเขาสูงยาวเข่าดีครับมีลูกขวางหน้าเสียบเจ็บๆครับลูกบู๊ดุดันครับปลายๆดีครับแต่ช่วงหลังๆนี่ สะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยครับแพ้อย่างเดียวครับแพ้น็อกแพ้คะแนนแพ้น็อกแพ้คะแนนอยู่อย่างนี้ครับไฟต์นี้ต้องมาแจ้งเกิดครับ3ฟอร์มหลังล่าสุดครับแพ้น็อกยก3เพชรน้องเนยแพ้น็อกยก4เพชรก้องฟ้าครับแพ้คะแนนวุฒิเดชสวนน้ำทานคีรีครับ คู่นี้นะครับถ้าเจ้าสุดหล่อไม่โดนศอกโดนหมัดมีอาการนะครับผมมองไปทางด้านที่สุดหล่อครับวันนี้จะมาแจ้งเกิดได้แน่นอนครับชอบไปทางด้านสุดหล่อสอโตโต้งปาจีนครับมาต่อกันคู่ที่4คู่เอกของรายการครับดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ครับจะเจอกับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ครับคู่นี้ต่อยพิกัด127ปอนด์ครับดีเซลน้อยอายุ27ปีสูง171เป็นคนจังหวัดอุบลซ้อมอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์น้ำหนักไปปล่อย61กิโลเมื่อเช้านี้มาชั่ง127พอดีครับเป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องมีลูกเปิดเกมครับเตะขวาต่อยขวารุนแรงครับมีวงในด้วยนะครับมีดักศอกดักแทงนะครับ3ฟอร์มหลังล่าสุดนะครับชนะคะแนนพันศักดิ์ชนะคะแนนพรเสน่ห์แพ้น็อกยก3เพชรมรกตนะครับ ส่วนทางด้านเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับอายุ25ปีสูง170เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมอยู่ที่สภูมิพัฒน์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับน้ำหนักไปปล่อย62กิโลครับเมื่อเช้านี้ก็มาชั่ง 127.0 พอดีเป๊ะครับ เป็นมวยประเภทบู๊ดุดันมวยเข่าเขามีลูกเปิดเกมสัตว์แข้งขวางหน้าแทงครับแข็งแรงครับ3ฟอร์มหลังล่าสุดครับแพ้คะแนนดีเซลน้อยชนะคะแนนชัยกรพอหลักบุญฝ่ายล่าสุดครับแพ้คะแนนชัยกรพอหลักบุญครับ คู่นี้เจ้าดีเซลเล็กชนะมา1ทีนะครับบรรยากาศวันนั้นดีมากครับแต่วันนี้นะครับผมชอบไปทางด้านเจ้าพรเสน่ห์นะครับจะอาศัยลูกความแข็งแรงนะครับเบียดเสียดสีไปแล้วนะครับแข็งแรงกว่านะครับคู่นี้นะครับผมชอบทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ครับแต่แก้มือได้สำเร็จครับมาสรุปมวยที่ผมชอบกันดีกว่าครับคู่แรกครับชอบไปทางด้านเพิงครับคู่ที่2ชอบไปทางด้านอำนวยเดชครับคู่ที่3สุดหล่อครับคู่ที่4นะครับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ครับใครสนใจในไลน์เสียงเข้ากลุ่มมวยนะครับ Open Chat ในไลน์นะครับ @pky168 นะครับอย่าลืมออกตัวบางทุนกันนะครับสวัสดีนะครับ